สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอน เรื่องผี
อย่าลืมกดติดตามนะ
ที่ไม่เคย เล่าให้ใครฟังมาก่อนรู้กันสองคนกับเพื่อนนะ
ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณหกขวบใช่ไหมอยู่ตอนนี้อิงมานอนบ้านเราใช่
มันมันตอนนั้นเท่าไหร่วะตอนนั้นอยู่อนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ย
อ๋อมันมันไอ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมาก เลิกเรียนเสร็จไออิงขอแม่มานอนบ้านเราแล้วคราวนี้แม่เท่าเราจัดที่นอนอะไรให้ พอพอกินข้าวอะไรเสร็จเลทีวีอะไรเสร็จก็ตกหัวค่ำ ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่เล่นโทรศัพท์ที่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็นทีเหมือน ลองนอนอยู่กลางมุ้งไปนอนกลางมุ้งนอนกันใช่ไหม
มัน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 ตอนกลางก่อน
ไอ้นอนอยู่ข้างๆเรา ส่วนแม่เฒ่าไปนอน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 กับพ่อเฒ่าเราในห้องนอนอยู่ไอ้นอกบ้านจะบ้านจะเป็นบ้านแบบว่าคล้ายบ้านเรือนไทยอ่ะบ้านบ้านแบบเก่าๆอ่ะที่มีเสาค้ำอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วก็เป็น
อืมมันตอนนั้นใต้ถุนใต้ถุน
เออใต้ถุนอยู่นั่นแหละนั่นแหละ
มันมีใต้ถุน
นั่นแหละ แล้วกำลังกำลังนอนนอนกันอยู่ใช่ไหม มีคืนตอนจังหวะหนึ่งเรา
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย
เด็กเด็กเด็กแว้นเยอะนะครับ
เนาะ เด็กแค่ไหนมาขับรถวะ
เขาตัดเขาตัดก็ได้เขาตัดก็ได้
มาเขา เออแต่เอาเข้าเรื่องก่อน จากนั้นแต่ว่าตอนนั้นที่เรานอนมีช่วงหนึ่งที่เราเหมือนตอนนั้นเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้เป็นเพราะอะไรสะดุ้งตื่นเรานอนอยู่เนี่ยแล้วเราลืมตาขึ้นมาเราหันมาเลยเองเองเองนอนอยู่ข้างเราเองเองนอนอยู่นั่นแหละ
อืม ตอนนั้นหลับไม่หลับไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้น
มัน แล้วคราวนี้ใช่ไหมไอ้ตอนตอนที่เรานอนหัวหัวหัวนอนเราจะมีเป็นหิ้งหิ้งพระมีเป็นหิ้งพระอะไรใช่ไหม
อืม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 
แล้วก็มีพระอยู่ข้างบน พอนั้นพอนั้นเรารู้สึกเหมือนปวดปวดเยี่ยว เราเจ็บเยี่ยวเราจะขึ้นเข้าห้องน้ำก่อนตอนแรกยังไม่มีอะไรเราขึ้นเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเออเยี่ยวอะไรเยี่ยวทำภารกิจอะไรเสร็จก่อน แล้วทีนี้กลับกลับมานอน แล้วทำท่าทำท่าทำท่าได้นอนแล้วทำท่านอนแล้วตอนนี้ ได้เสียงเหมือนกับเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย เหมือนกันมีมันมันก๊อกแก๊กอะไรมันหัวไม่รู้เลย ไม่รู้อยู่บนหัว
อืม
ผมก็เออเสียงอะไรวะเงยตอนแรกเงยขึ้นเงยเงยขึ้นไปดู ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่ามองมองไม่เห็นกันมองเห็นแต่ว่าเป็น ไอเป็นหิ้งไอเป็นหิ้งเป็นหิ้ง
อืมอืม
มองเห็นเป็นหิ้งแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าบนหิ้งมองไม่ค่อยเห็นมันมืดแต่มองมองเป็นอยู่ว่าเป็นรูปเป็นรูปทรงหิ้ง ทีนี้ก็ไม่เห็นเลยไม่แล้วก็นอนต่อได้ยินเสียงแต่ ก็ไม่คิดว่าจะอาจจะเป็นจิ้งจกอะไรก็ได้ก็นอนต่อ คราวนี้มาสักพัก เหมือนกับอากาศรอบรอบตัวเหมือนกับเริ่มร้อนอ่ะขนาดเปิดพัดลมมันยังยังยังร้อนอ่ะเหงื่อแตกกันเลยหมดเลย
ทำไมร้อนวะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนตอนนั้น ไม่โดนอะไรร้อนเหงื่อแบบไหลตรงนี้หยดหยดหยดเลย
อืม
ตอนนี้เราเราไม่ไหวแล้วเรายกขึ้นมา เราจะหันหันหันพัดลมมาทางทางเรา หันพัดลมมาเสร็จกดเบอร์สามเลยเราเล็กเบอร์สองอยู่เบอร์สามเลยไม่ไหวแล้วร้อนอย่างเลย นอนตอนนี้นอนจะก็นอนได้นอนนอนต่อแล้วคราวนี้ ได้ได้ได้ยินเสียงคนแก่ คนแก่เลย
เสียงเสียงเป็นเสียงคนแก่เลยเหรอ
เสียงไอแบบคนแก่ไอวันเนี้ย <coughs> วันนี้คนแก่ชอบไอวันเนี้ยเรานึกเออพ่อเฒ่าเราออกมาเยี่ยวมาอะไรบอกว่าหันมาเลยเอ้าประตูห้องพ่อเฒ่าไม่เฒ่าเราก็ปิดอยู่นี่หว่าไฟห้องน้ำก็ไม่มีใครเปิด แล้วก็เออเสียงมาจากไหนวะยังได้ยินเสียงอีก <coughs> ไอสามสี่รอบเลย เราก็เอ้ย เสียงมาจากได้ยินเสียงมาจากบนบนหัวเราเนี่ยแหละ บนบนนี้บนบนบนหิ้งน่าจะบนบนหิ้งไอ้ไอ้จากบนหิ้ง แล้วก็เฮ้ย อะไรวะต่อเนี่ย จะมีเสียงคนหัวเราะบนหิ้งได้ไงวะบนหิ้งมันมีแต่พระไม่มีอะไรเลย นี่เราเราก็พยายามจะแต่อยากรู้อยากเห็นในตอนอยากรู้อยากเห็นว่าเอออะไรว่ามันนั้นไฟฉายอะไรก็ไม่มี
อืม
มืดทึมทึมทำไปหมด ไม่ได้เปิดไฟตรงไหนสักจุดเลย เราเงยขึ้นไปเลยวันนี้ค่อยๆเงยช้าๆเงยไป ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรเลยเหรอ
มืด มันตื้อตื้อ พอเราพอเราพอเราเงยกลับเราพอเราไม่เงยเรากลับมาเนี่ยกลับมากลับมากลับมาทำท่าเดิม คราวนี้ไอไอแรงกว่าเดิมเลย <laughs> วันนี้เลย <laughs> วันนี้เลย
อ๋อ
ไอเหมือนแบบคนแบบวัณโรคกัน
อืม ป่วยป่วยตอนนี้วัณโรควันนี้
มันตอนนั้นเราเราก็ได้สะกิดเองเราก็ไม่หาหลักเองใจเองหลับคน
ตอน
นั้นเลย
ตอนนั้นหลับอยู่เลยอ่ะ
มันเองไม่รู้สึกตัวเลยตอนนั้นเราไม่รู้รู้สึกคนเดียวอะ คราวนี้เรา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 ได้ยินเสียงแบบ หนุ่ยหนุ่ยเสียงเรียกหนุ่ยมานี่ดู
นี่
นั้นเราไปแบบหนุ่ยมาเนี่ยแล้วครับ
อ๋อขานนับเลยเหรอ
มันเรามันก็ไอ้ยายเราออกออกออกมาเรียกบอกว่า ออกมาเรียกให้แบบไอ้ให้ไปไปช่วยช่วยอะไรไหมตอนกลางคืนนั้นกลางคืนไม่รู้แกจะเรียกทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าเราบอกครับ อ๋อไงอ๋อไม่มีใครเรียกนี่หว่า แล้วเสียงมาจากไหนแล้ววะ แล้วก็เงยไปบนหิ้งอีกที พอเราเงยไปหิ้งใช่ไหม เต็มเห็นเต็มเลย
อะไรวะ
เหมือนกับมันมืดเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าว่าเราเห็นเป็นรูปร่างรูปรูปร่างคนนะ แต่แต่แต่เห็นเห็นเห็นเป็นเงารูปร่างคนนะนั่ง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 ท่านี้เลย
นั่งอยู่บนหิ้งเหรอ
มันนั่งนั่งไงไม่รู้นั่งท่ามันนิ่งมันนี่เลย
ฮะ
เลยเราเราเราเหมือนสตันเลยตอนนั้นอุ๊ยมันนี่เลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเด็กตอนเด็กกันตอนนั้นตอนเด็กกำลัง
เป็นหิ้งพระอะนะ
มัน
นั่งบนหิ้งพระเลย
มัน
ไม่กลัวพระเลยเหรอ
ไม่กลัวเลยแต่ไม่รู้คิดว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือตาฝาดอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆไอ้เราเรามองข้างเนี้ยเรามองเออมองอีกทีดิ คราวนี้ไอ้ไอ้คนที่นั่งพิงนั่นแหละเหมือนมันมันห้อยหัวลงมาเนี่ยเลย
เหรอ
แต่แต่ตัวยังอยู่บนถ้านั่งนั่งนั่งนั้นตัวยังอยู่บนหิ้งแต่หัว ห้อยออกห้อยห้อยออกห้อยออกมานึกภาพออกไหม
เหรอเหรอ
แต่ว่าเนี่ยสมมติเองเองเองนั่งอยู่เนี่ยใช่ไหมแต่ไอ้ขัดสมาธิอยู่นี่ใช่ไหมไอ้ไอ้ตัวเองไงนั่งนั่งนั่งบนนี้แต่หัวลงลงมาลงมาหาเราอะ
อืม
มันมันสวนสวนมานี่เลยนี่หัวอยู่เนี่ยแล้วหน้ามองมองสวนเลยมานี่เลย
โอ้ยจ้องจ้องตามตอนจ้องตามไหม
เนี่ย เราเราไม่ได้จ้องเราเราเราแบบมองไม่เห็นมันมืดแต่แต่รู้ว่าเป็นร่างคนน่ะร่างคนแล้วเป็นหัวคนลงลงมาลงมาลงมาแลเราข้างล่างอ่ะ เนี่ยจังหวะที่ที่ที่มันที่ที่ที่มันเอาห้อยหัวลงมาแลเราเนี่ยแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันหัวเราะ <laughs> เนี่ย
ฮะ
หัวเราะมานี่เลยหัวเราะแล้วก็หัวขึ้นในหลังแล้วหัวเราะเนี่ย <laughs> มานี่เลย หัวเราะหัวเราะมันฤาษี แล้วนั่งนั่งเนี่ย นั่งมานี่เลย เรื่องมันเราไม่ใช่นะมันแล้วเนี่ยมันแล้ว
อือ
นะเราคือคิดว่านั่นมันผีตอนตอนนั้นเราก็เริ่มรู้จักเออผีไม่เท่าแล้วเรื่องผีฟังแล้วว่ามันแล้วนี่ต้องเป็นผีแน่นอน เลยเห็นว่าเราก็รีบนอนคุมโปงนอนตรงนี้เลยแล้วเราสะกิดเองด้วยสะกิดเลยตอนนั้นคนคุมโปงสะกิดเองว่า อีคิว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 
<laughs> แล้วเราไม่ใช่ลูกตัว
มันเองไม่ตื่นเลย เราก็นอนคุมโปงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย จนแบบ ถึงเช้า แล้วก็เล่าเล่าเล่าให้แม่เฒ่าฟัง ว่าเมื่อคืนไอ เจอผีหลอก เป็นผีแบบเป็นคนร่างคนเป็นคนแก่
แล้วสรุปมันเธอไม่เท่าบอกว่ามันคืออะไร
ไม่เท่าไม่เท่าเรารู้ความจริงว่าบ้านบ้านหลังบ้านหลังนั้นน่ะ บ้านหลังนั้นที่แบบว่าไม่เท่าเราอยู่อะที่เอามาทำมาทำอะเกมไปเกมไปซื้อไม้ไม้ไม้มือสองมาทำ แล้วไม้มือสองนั่นน่ะ เป็นไม้ที่ ถูกไฟไฟไหม้ เป็นไม้ที่แบบว่าคนเคยมีคนอยู่อะและคราวนี้เขาล็อกเหมือนกับ โดนไฟไหม้ทั้งทั้งตัวตายตายตายเพราะบ้านหลังนั้น
ตายตายเพราะบ้านเลยเหรอ
มันแล้วเขาบ้านบ้านหลังแล้วเขาเอาเขาก็ลายไม้ลายไม้ลายอะไรแล้วก็เอามาขาย
เอามาเอามีไซเคิลเอามาขายต่อนะ
มันเอามาขายต่อ แล้วก็แล้วเราก็ไม่ทันเราก็ไปซื้อแล้วก็เอามาสร้างทำเป็นบ้านหลังนั้นต่อแล้วแล้วพอรู้อีกทีนะไม่ทันบอกว่าน่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านคนเก่า ที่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 เราเราก็ว่าอยู่เออจริงด้วยตัวตัวเขาดำๆเหมือนกับโดนไหม้ไหม้เกรียมนะมองไม่เห็นร่างเลย หัวก็โล้น
เออว่ะ
แล้วคนแล้วแล้วคนคนคนอยู่เก่าก็เป็นคนแก่ด้วย เราเราก็คิดโยงกันเออมันเลยทำไมโดนแล้วเนี่ยน่าเป็นคนแกน่าจะมาทักมามาทักมาอะไรแน่นอนเลย
แล้วอยู่มาตั้งนานแล้วเพิ่งมาทักตอนนี้วะ
เหมือน แต่แต่ตอนนี้ก็บ้านบ้านหลังนั้นก็แบบล้างทิ้งร้างแล้ว
ทิ้งร่างแล้วเหรอไม่ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอตอนนั้น
ทิ้งร้างเลยมัน ไม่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 มีใครอยู่แล้วบ้านผุผุผุหมดแล้วเราก็ไม่ได้ไปเลยหลายหลายวันหลายปีแล้วเหมือน
อืม ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนี่ก็ไม่ได้ไปเลย
มันตั้งแต่เด็กคือไม่ได้ไปเลย กูน่ากลัวเรื่องนี้ จำมาถึงทุกวันนี้เลย
หาเวลาไปสักวันเอา
<laughs> นี่ไปไปสำรวจเหรอ
ไปนอนเลย
ไปนอน
ไปนอนค้างคืนอีกรอบไง
โอ้ หน้าพังหมดแล้วเลยหรือว่า
เหมือนตอนเด็ก ล่างแรงเปิดพัดลมเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเราร้อนโคตรร้อนเหงื่ออย่างแตกเลย
เออตอนนั้นเย็นเจี๊ยบเลย
โดนอำชัดๆเลยน้องเอ้ย เอ้ยตอนนี้นะครับเรื่องของผม เองมีแล้วสักเรื่องบอกไอ้คิว
ไม่มีเลยเพื่อน
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
ไม่เคยเจอเลย
อืม ใครอยากให้ผมเล่าเรื่อง ใครอยากจะให้ผมเล่าอีกก็คอมเมนต์มานะครับกดใจแล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมา เล่าเรื่องอีกมีเยอะเลยแต่ว่าอันนี้เล่าไปก่อนเลยก่อนว่าจะมีคนดูเปล่า ก็ลาขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย